สามวสอง อุบัติเหตุสี่แยกตลาดเช้า ศูนย์มันต้องศูนย์มันต้องจากศูนย์สามวสอง วสองเปลี่ยน
นี่เป็นหนึ่งในขั้นตอนการฝึกซ้อมปฏิบัติการช่วยเหลือผู้ป่วยหรือผู้ประสบภัยในกรณีฉุกเฉินซึ่งเจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างเข้าตรวจสอบและประเมินสถานการณ์เพื่อประสานขอความช่วยเหลือ รถพยาบาลและอุปกรณ์เคลื่อนย้ายถูกนำมาใช้เป็นส่วนหนึ่งในปฏิบัติการครั้งนี้เพื่อส่งตัวผู้ป่วยหรือผู้ได้รับบาดเจ็บไปรักษาต่อหลังได้รับการปฐมพยาบาล โครงการพัฒนาเจ้าหน้าที่กู้ภัยสู่การเป็นผู้ปฏิบัติการฉุกเฉินเบื้องต้นหรือ First Responder ครั้งนี้จัดขึ้นโดยความร่วมมือของสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติโรงพยาบาลอุดรธานีและมูลนิธิพุทธธรรมสามหนึ่งหรือฮุกสามหนึ่งนครราชสีมาเพื่อมุ่งเน้นพัฒนาศักยภาพเจ้าหน้าที่กู้ภัยของประเทศลาว เนื่องจากก่อนหน้านี้ฮุกสามหนึ่งนครราชสีมาได้เข้าร่วมปฏิบัติการค้นหาร่างผู้เสียชีวิตจากเหตุเครื่องบินโดยสารของสายการบินลาวตกลงในแม่น้ำโขงที่เมืองปากเซที่ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตจำนวนมากเมื่อเดือนตุลาคมปีที่ผ่านมา แต่จากการร่วมปฏิบัติการของฮุกสามหนึ่งนครราชสีมาในครั้งนั้นพบว่าเจ้าหน้าที่กู้ภัยของประเทศลาวยังขาดความเชี่ยวชาญและอุปกรณ์ช่วยเหลือในกรณีเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินส่งผลให้เกิดแนวคิดการเข้าไปสนับสนุนด้านอุปกรณ์และการฝึกอบรมให้ความรู้แก่เจ้าหน้าที่
ทางมูลนิธิฮุกสามหนึ่ง ซึ่งเป็นกู้ภัยแล้วก็เป็นกู้ชีพด้วยนะฮะนะได้มีโอกาสไปช่วยตอนเครื่องบินตกนะที่แม่น้ำโขง แล้วก็ทำให้ทีม อาสาสมัครทางฝั่งลาวได้เห็น นอกจากการกู้ภัยแล้วประเด็นการกู้ชีพที่ได้ตามมาตรฐานของเราเนี่ยก็เลยสนใจอยากจะมาเรียน นะต้องไปสร้างระบบ ก็บอกว่าไอ้ตั้งต้นระบบเนี่ยง่ายๆ สองสามอย่าง ไปขึ้นเสาไปตั้งศูนย์สั่งการก่อนไปเชียร์ให้มีเลขโทรศัพท์เหมือนบ้านเราของเราเป็นหนึ่งหกหกเก้าเนาะถ้าเป็นฝั่งลาวก็ให้เขาไปตกลงกันว่าจะใช้เบอร์ไหน แล้วไปประชาสัมพันธ์ให้ชาวบ้านเขารู้ นะพอชาวบ้านเขาโทรมาแล้วปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวเรื่องอื่นมันจะตามมาเอง แล้วก็ทยอยฝึกกัน นะแล้วก็ คุณหมอคุณพยาบาลกับบรรดากู้ชีพกู้ภัยก็เชื่อมโยงกัน สักพักเครื่องมันติดแล้วก็ เดินหน้าได้เลยนะก็จะเกิดระบบขึ้น
ปัจจุบันในประเทศลาวมีหน่วยงานกู้ภัยเพียงหน่วยงานเดียวที่ได้รับการแต่งตั้งจากทางการคือมูลนิธิช่วยเหลือคนทุกข์ยากแห่งสปป.ลาวซึ่งมีเจ้าหน้าที่กู้ภัยประมาณ สี่สิบ คนปฏิบัติหน้าที่กระจายอยู่ ห้า จุดในเขตนครเวียงจันทน์เมืองหลวงของประเทศ ซึ่งจากสถิติของมูลนิธิพบว่าตั้งแต่ช่วงต้นปีที่ผ่านมาจนถึงเดือนกรกฎาคมเกิดเหตุทั้งสิ้น หกร้อยห้าสิบเก้า ครั้งมีผู้บาดเจ็บจำนวน หกร้อยแปดสิบ คนผู้เสียชีวิตจำนวน ห้าสิบห้า คน ด้านการช่วยเหลือผู้ป่วยหรือผู้ประสบภัยในประเทศลาวเจ้าหน้าที่กู้ภัยจะใช้โทรศัพท์มือถือเป็นช่องทางหลักในการประสานงานซึ่งพบว่ามีข้อจำกัดในหลายด้านดังนั้นพวกเขาจึงต้องฝึกฝนการใช้งานและพัฒนาเครือข่ายวิทยุสื่อสารซึ่งนอกจากเรียนรู้ในภาคทฤษฎีแล้วยังต้องร่วมปฏิบัติการในสถานการณ์จริงอีกด้วย หลังจากที่ผ่านการอบรมในโครงการพัฒนาเจ้าหน้าที่กู้ภัยสู่การเป็นผู้ปฏิบัติการฉุกเฉินเบื้องต้นหรือหลักสูตร เอฟ อาร์ เจ้าหน้าที่กู้ภัยจากมูลนิธิช่วยเหลือคนทุกข์ยากแห่งสปป.ลาวจะต้องมาฝึกปฏิบัติการในสถานการณ์จริงที่จุดบริการประชาชนมูลนิธิพุทธธรรมสามหนึ่งนครราชสีมาซึ่งตั้งอยู่ที่บริเวณจุดตัดทางหลวงหมายเลขสองหรือถนนมิตรภาพกับทางหลวงหมายเลขสองศูนย์ห้า จุดบริการประชาชนฮุกสามหนึ่งนครราชสีมาตั้งอยู่ริมถนนมิตรภาพสายเลี่ยงเมืองจุดนี้ที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยจากประเทศลาวจะต้องทยอยมาเข้าร่วมฝึกปฏิบัติการ โดยจะรับผิดชอบพื้นที่ทั้งหมดหกตำบลอยู่ในเขตอำเภอเมืองห้าตำบลคือตำบลจอหอตำบลโคกสูงตำบลหนองไข่น้ำตำบลบ้านโพและตำบลตลาดและอีกหนึ่งตำบลคือตำบลหนองงูเหลือมในเขตอำเภอเฉลิมพระเกียรติ หลังจากฝึกปฐมพยาบาลเบื้องต้นเคลื่อนย้ายผู้ป่วยหรือผู้ประสบภัยในกรณีฉุกเฉินหลังจากเสร็จสิ้นภารกิจพวกเขาจะต้องกลับไปทำหน้าที่เป็นครูกอหรือผู้ที่คอยอบรมให้ความรู้แก่เจ้าหน้าที่กู้ภัยของมูลนิธิรวมไปถึงเครือข่ายกู้ภัยที่จะเกิดขึ้นอีกหลายเมืองในประเทศลาว ซึ่งจะเป็นการวางรากฐานด้านการแพทย์ฉุกเฉินที่จะขยายวงกว้างต่อไปในอนาคต ประภาส เลิศวิไลไทย พี บี เอส รายงาน